มันยากเว้ย
เล่นอะไรดีวะโอ้โหเปลี่ยนตัวด้วยเฮีย
จะคิวก็คิวนะกลาง
ตามคำขอเลยสัตว์มากับพี่เดย์ฮะ
มาเลย
เฮ้ยเก๋ามาไหมเนี่ย
เฮ้ย จะไล่ป่ว้น
โอ ย สรรสร้างอวตารอย่างไว้สัตว์
จะไล่ป่วนแอค
ไม่มีฮีโร่แรงเลยนะ
แม่งมีโคตรเยอะเลย
เออเอาแรงอ่ะเอารีวอล์กอ่ะเอามาใหม่เฮ้ยเอาแรงเอาแรงเอาแรงแม่ไม่ต้องเอาตัวนี้ไม่ต้องเอาตัวนี้
เพราะว่ามันมีตีฟรีอ่ะ ยิงฟรี ไอตัวล่างนั่นแรงไปเลยเดี๋ยวผมเปิดเอง
เอาเอาเอา
เอาแรงไปเลย
มาลงมาแรงเลยวะ
แรงคือ
โอ้ยตัวล่างไอตัวล่างแรง
ตัวยิงไกลอ่ะตัวยิงไกล
<laughs> เหี้ย
มึงอะตัวล่างอะกดอีกอะ
เอาเอาฟีนกบมาเอาเข้าไปครับ
เลย แรงคืออะไรวะ
โอ้ยตัวล่างไอตัวล่างแรง
ตัวยิงไกลอ่ะตัว
ทีมมันก็มากรีเตอร์เอนจิเนียนะครับเอลิจิเนีย <coughs> วุสแวก ซูเลตแล้วก็เฟรส ไม่น่ายากมั้งเนี่ย มีกบมันกบสายดันป้อมไหมล่ะ กบอบอบ เฮ้ย ซื้อดีป่าวะโล
เอามาไม่ซับกูก็ตายอยู่
ไม่เป็นไรซื้อละซื้อแม่งเถอะ รู้สึกเหมือนคอมกระตุกอยู่นะ ไม่ช็อตป่าวะ น่าจะไม่ช็อตนะ ทำไมคอมมันกระตุกจังวะ ตืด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  ฟิน มันก็เป็นสเกลกับแม็กมัดนะ เพื่อนกูเล่นอะไรเพื่อนเล่นกับ ออกขวดด้วย สายอะไรของมันวะเนี่ย เอาอีกละ
แววก่อนทีหนึ่งเร็วอัพโดดไปเลย
สรรสร้างอีกละ จะพากูแก๊งครับ
เบื่อเบื่อนินจาเฮีย
มาที่มาเร็ว มา
จะไปยังไงวะไอ้เหี้ย
โดด
กูรู้นะไม่ต้อง ไม่ต้องสอนงานครับ
อย่าดื้อกับพี่สิลูก มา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  มาเร็ว
อืมฮึฮึไปเว้ย ห่วย
มาเร็วมาโดดเร็ว มาโดดหน่อยเร็วกูจะเสียบ
โอ้เสียไม่ได้
เฮีย เสียไม่ได้พ่อมึงอะรอเอง
บอกให้มาแล้วนานไม่มา
อยากรอจังหวะเองแล้วบอกเสียไม่ได้ เฮ้ย <coughs> เมื่อกี้แม่งอยากรอเองครับมานาแม่งก็ตันได้ไม่ยอมตัน
มาพี่เร็ว อย่าป๊อตกันดิพวกมึงเอาโอ้
แต่ไปคิวนี่นะลีจิเนียนะเนี่ย
ป๊อตที่หาย
ในป่าเนี่ย เฟดหายนะเฟดหาย
ตืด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 
อะไรอ่ะ
ก็ไม่ตีอ่ะมึงก็ไม่ตี
หลอดละหลอดละ
นักมัดมึงบ่นอะไรวะ ปิดไมค์มึงคนแรกเลยสัตว์ มันเป็น support ที่ไม่ run rune เลยเฮีย กูนี่ carry กูต้องมา run rune เอง กูเลยเชื่อเลย ไม่แดกกู โอ้ยเงาสักตัวซิ ปัดถูก
ไปดูแอคดีกว่าไปสามแล้วเลือดน่าจะนิดเดียว
กวงไหม ไอ้สัตว์จำเป็นต้องกวงไหมเนี่ย ฮะ ฮะจำเป็นไหม จำเป็นต้องกวงเปล่าฮะ ดีไป
เป็นจริงเป็นจริงว่ะ ไอ้อันนั้นหายนะเว้ย
เรียบร้อย
จริงไอ้เฟดหาย จริงไม่
เราเป็นอะไรเดี๋ยววะคนมาเชอร์
ฉี่ เฟดหายเว้ยเฟดหาย
แอซีล้วนๆเลยกู กูเล่น carry support เนี่ย
จอนกันตีคลิปกันดิ
อ่ะฆ่ากูเลยไหมสัตว์
เฟดหายครับกลางเฟดหาย
อืม แม่ง ยุ่งยากว่ะ ข่วยเอ้ยเฟดก็มา
ดูล่าง ล่าง สี่เลยนะ
เรียบร้อยครับ
ไม่มีเลือดเดี๋ยวมันก็หมุนกูตายอ่ะ
โอ้ โดนกดได้มั้งเนี่ย
ชุมดิฟิน
เอ้า แม่ตีไปเลยอ่ะ โอ้โหฉลาดมากไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งวนทำไม
สุดยอดไปเลยเพื่อน
<laughs>
หัวข่วยอ้าว
โอ้ย
สุดยอดกูมี carry อย่างนี้ สุดยอดจริง ออกเกมเลยได้ไหมเนี่ย โถ่เอ้ยโง่อะไรขนาดนั้นวะ
แกมัน
สูงไม่ได้ค่าเหรอครับ
The enemy is advancing.
บนหายหมดแล้ว
ศัตรูหายไป
ยูฮูยูฮู ยูฮู
คุยอะไร ฮะ
ยูฮูแมงมัดแมงมัด
ฮะ ไอ้เหี้ย
แข่งหาอะไรดูดิดูแกะเนี่ยถ้ามึงตันก็ตายเนี่ยดูดิ
ไม่หันกลับมา skill ก่อนวะ หันกลับมา skill ก่อนก็รอดแล้วเมื่อกี้
แข็งเท่าไหร่วะ สัตว์ โอ้ยกูแข็งกว่ามันอีก มีถุง
ดูรุนครับ
ไล่ล่ากูแล้ว
ขี้เกียจซื้อวาร์ปแล้วนะหมู
เฮ้ยนินจามานินจาก็มา
รีเจนรีเจนรีเจน
เฮกเลยเฮกเลย ตีตี
หาอะไรไม่เอาหรอกงู อย่าอย่าพิษอย่า
โอ้โห กลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่าปะ ตึ๊ด
เวทีใหญ่ละ
ตึ๊ด ปิดไปก่อนครับ <coughs> กันไว้ก่อน บนหน้าสี่ตัวแล้วอะ เฮ้ย ปัดถูกตีทำไมวะเนี่ยอือหือ กูจะเอาคีไปสัตว์ โอ้ย ปวดใจเลยเว้ยเฮ้ย
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไประวัง
เออแม่งเลย ตกใจหมดเลย มี skill หนีได้เหรอ ต้องรอจริงๆอ่ะถึงจะได้เนี่ย ดันคีบเข้าไปเพื่อนกู ล่างได้นะครับผม ไล่มาบ้างก็ดีโดน ตอนแรกโดนนำนะ เข้าไปเอาเลย เออ เฮกสวย อืมฮึฮึ
The enemy is advancing.
บนหายหมดเลยว่ะ
หายไป
ปักงูแล้วครับผม เฮ้ยเดี๋ยว มาเร็ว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  โอ้โหเกือบมึง เกือบมึงไอ้สัส เฟดไม่มานี่มีเหลืองแน่นอน ดันรีบใช้ skill สองไปหน่อยครับ น่าเสียดาย โอ้โหแยกล่างได้พอดีเป๊ะ ซูมซูมต่อหน้าต่อตา บนยังอยู่ปะวะ บนไม่เห็นมีใครแล้วครับ อ๋อเน็ตหลุด อ่ะยังอยู่วะ เอาเลยเอาเลยเลยวิ่งไปเร็วเร็วเร็ว ไม่ทันแดกเขามั้งเนี่ย อ้าว ยังได้ครับ
แม่งหมูเว้ย
โทษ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 ไม่ทันวะ
ไม่เป็นไร
คิดว่าไม่ได้เมื่อกี้แม่ง ไม่ได้เดินตามเพื่อนโดนด่าอะไรเยอะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ได้ป้อมแล้วโอ้ย โอ้เย่โอ้เย่ ว้าก่อนนะครับ บนหายหมดเลย พูดถึงว่ามันก็มาแก๊งกูบ่อยอยู่นะเนี่ย ชวับ รอไว้รอไว้หลิวรอไว้ เวรกรรม ไอ้นี่มันจัด skill ไม่ดี เพื่อนผมยังไม่ค่อยรู้มัน delay skill เท่าไหร่ เข้ามาเซ แม่งกูโดดไม่ถึงนี่เฉยเมื่อกี้
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
เออ ไอ้เหี้ย ได้เว้ย โถ่เอ้ย น่าจะไม่รอดแล้วครับ แชะอีกหนึ่งที แชะตายครับผม อุ้ยล่างโดนยาวเลยครับ มากันเป็นขบวนเลยมึง
Ursa has gone kinetic.
คุยอะไรคุยอะไรกูจะเป็นต้องกวงไหมไอ้สัตว์ฮะ ฮะกูจะเป็นต้องกวงไหมถามจริง ถามจริง ฮะ
Set 'em up and knock 'em down.
กูเป็นต้องกวงไหมสัตว์ โอ้ยกระต่ายเริ่มพยองแล้วฮะ <laughs> เอาไงวะเอาจอก่อเพิ่มหรือว่าจะเอาตีเร็วเพิ่ม อืม เอาดิเอาดิ เอาดิ ไอ้สัส อ้าวเพื่อนกูมีบิงด้วยโธ่ธรรมดาที่ไหนล่ะมึง ธรรมดาที่ไหนล่ะ
Warrior! Ursa has gone kinetic.
ไปครับไปไป มานาแม่งหมดหมดตลอดเลยเวลาสำคัญเนี่ย เอ๊ะ โอ้โหหายตัวครับวินวอล์กวินวอล์กระวัง สเกลเคมเคมเคมบวกปานเพื่อน ตีตีตีโอ้โหเอ้ยไม่ตีวะมึงรอควยอะไรเนี่ย เย็ดแม่
หมูถอยไปเลยหมูหมูถอยไปเลย เอาตีนั่นแหละสวย
ห่วย
เกาช่วยดิเกาวิ่งไปไหนแล้วมันคนเดียวเอง
วิ่งแล้วสัตว์
Keep it up for more Take two, give nothing back.
มึงไปคุยอะไรมึงตามกันทำคุยอะไรไอ้สัตว์
Like a ball.
ไอ้เหี้ยกูมากับเพื่อนเว้ย กูมากับเพื่อนผมไม่นม
อ่ะเห็นไหม
คอนตันไปเลยครับ เงินกำลังมาช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังดี เกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาดีเก้าเอาดี ดอยมาเลยเพื่อน ตีโอสเกลเล่นลูนเคอร์เวอร์นะ
This deserves its own anthem.
ไม่เป็นไรครับ
ยังไงยังไงเป็นไงแดดดีขนาดนี้ไอ้สัตว์
ของเราทันใจกว่า อ่าอินวิท เพื่อนกูมี คุรูน ไปเร็วไปเร็วบวกมัน
มากดเอามา กดเอามากดเอา
The enemy is advancing.
ไม่มึงกดไปเลยดิกูกดทำไมล่ะ มันเห็นว่ะ เฮ้ยมันรู้แล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทำให้ดู
ตายหามึง
The legend
เฮ้ย
ไอ้หมูมึงใจร้ายสัตว์แม่ง
ต้นเกมมึงเอากูไปเยอะแล้วเพื่อน
แต่กูโคตรน่าเกลียดมึงก็ยังจะมึงก็ยังจะแกล้งกู
ต้นเกมร้านกูเอาไม่กูยังไม่บ่นเลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาอะไรวะ
หมูหมูมากดเร็วหมูมากดเร็วมากดเร็วกูจะกดเอานี้
เฮ้ยมึงกดไปดิกูสายบวกกูกดไปยังไงกูก็เสียฟรีอยู่ดีมึงกดไปเลยเพิ่มเลือดอะ
หมู เอากูจะกดขวดมันก็เสียทิ้งไอ้ง้ออ่ะ
เร็ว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 บวกกลาง เป็นคุยอะไรฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเจ๋งกับมึงตีเพื่อนกูเหรอ ฮะคอนตันติดหน่อยสิเออเออ
You get
Couple of more for epic
คอนตันจีนแดงไอ้เหี้ยเอ้ย ตี ตีตี
อ่า
ตี ตี ตี
Just target practice,
ไปไหนใคร
And stay down.
โอ้ทำเซียนเหลือเกินทำเซียนเหลือเกิน
Not two, three.
ไปไหนละมึงไปไหนอีกตัวหนึ่งอะ ในป่าเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะเฟดอะ นั่นไง สวยดิ สวยดิสวยดิครับอย่างนี้ โถ่เอ้ยตัวเดียว
หมูเก็บไว้ดูมันก็ได้มั้งไอ้อ่ะ
ใช่ต้องเก็บไปดูมันเพื่อน ออกมาอีกสองอัน กลับไปเติมเรื่องกันครับ
เฮ้ยจะไม่ให้ป้อมมันสักป้อมเลยใช่ไหมพวกใจคอพวกมึงนี่ทำด้วยอะไรวะ
กูว่ามีแน่ กูว่ามีแน่ไอ้สัตว์ โอ้โหเอ้ยดักแมป โอ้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 กระตุกครับ
The enemy is advancing.
ไม่กูอีกแล้ว เวรกรรม หาย โคตรเร็วไอ้เหี้ย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
กูวับจอแป๊บเดียวเอง ออกสักตัวสักตัว
โอ้ยกดไม่ลงเว้ย ตามมันไปเกาตามมันไป
แม่งเอ้ยผมโดดไม่โดน ไม่รู้จะโดดใครอ่ะ งงตัวเองมัน โอ้ โอ้โหกระตุกเป็นช่วงๆเอาเลยโบดิ ถึงว่า โอ้ไกลเกินว่ะเดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อให้
เฮ้ย ดังแมปก่อน
มามากลางเลยเดี๋ยวผมล่อให้
The Corps salutes you, champion. And stay down!
เฮ้ยแม่งเยอะไอ้สัตว์ ตีตี ตีโอ้โห ตีเดียวปะโถ โอ้ยอายไม่มีใครตีทิ้งเลย เก็บอายเก็บอายสวยเพื่อน อยู่กลางเว้ย
มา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 
ไม่ทันแดก ควยอะไรควยอะไรมึง ควยอะไรไอ้สัตว์ ฮะ ฮะ
โจมตี
ไอ้เหี้ยเฟดเฟดควยอะไรล่ะไอ้สัตว์ หืม หืมควยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
ตีไป
Brave.
มาทุกทางเลยไอ้เหี้ย
Down.
กูจะเลือก ตีใครเนี่ยฮะ
The enemy is advancing.
เดี๋ยวกูเอาเกาะร้อยก่อน โอ้ยมาแล้วครับ กูว่าเจอแน่
The enemy is advancing.
มันสองตัวนะหมู สองสามตัวนั่นแหละ
เออ บวกไปดิ มันมีนูอ่ะเข้าไม่ได้
สองสามตัวนั่นแหละ โดดปลดนูดิ
หวย
สวย เข้าไปเข้าไปเข้าไป แม่งหายากจริงเลยพวกนี้แม่งออกวินวอล์กกันหมดเลยครับ ดันบนก็ได้มา แต่บนไม่มีป้อมเลยวะดันทำไมวะ กลางไปเลย ปีนก็มีแต่ของตีไป บางนะเนี่ย วิกิเนียแม่งเอากูหาเฟดหายพอดีครับ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
นั่นไปเลยครับ
กูป่วยถ้ากูเป็นเฟสนะโดนกูหมดเลย
โอ้โหมึงเก่งจังไอ้สัตว์ ไม่เห็นทำควยได้เลย
ซูมไปเลยควีน
ดูไอ้สัตว์ โอ้โหออกโคเด็กครับแมงมัด เยี่ยมจริงๆไอ้เหี้ย
กาวต้องมาช่วยกันเดี๋ยวโดน
กูไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่สั่งทีมทั้งนั้นอ่ะเป็นกัปตันไงวะ สเกลก็มีของครับ มาแล้วครับผม โอ้ยเอายากเฮ้ยหลัง รถม้า แม่งเอ้ยมันดักแมปดีจังวะ เจ๋งของมึงฮะ ฮะ กวงปะล่ะ โอ้โหแอคมาครับกูจะเป็นต้องกลัวแล้วเพื่อน อืมอืมอืมไปคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยวูดแบกครับ
Two graves.
แม่ง คอยตีฟรีข้างหลัง กูได้เกาะร้อยแล้วมึง
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
นะโอเคยังได้อยู่นะ โอ้ย เอาสิ เอาสิมึง
ไก่แล้วไก่แล้ว
คุยอะไรฮะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทีมกูแม็กมัด
The enemy is advancing.
เอาสิ ไม่ต้องกลัวมั้งล่ะวุฒแบกฮะ ไม่ต้องกลัวนายเปล่า
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มึงวิ่งอ่ะมึงวิ่งไปไอ้สัตว์ วนครับอย่างฮา มึงมีนูเฉยๆนะ ลองไม่มีนูดูดิ มาแล้วไอ้สัตว์
Payback's a bitch.
เอาดิเอาเอา เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงใส่กอร้อยไอ้สัตว์
你บ้าไปแล้วเหรอ
โอ้ขอบใจ แม่ง
The Hellborn barracks are liquidated. The Hellborn barracks are liquidated.
เอา เอาเอา เกิดเกิด
นี่บ้าไปแล้วเหรอ อ้าววัดวัดเข้าไป
Collect your trophies.
คิดว่ากูเป็นตู้ เอ ที เอ็ม
Set them up and knock them down.
เจ๋งปะล่ะ
And stay down.
แม่ง ทีมกูแม่ง ตายกันหมดไปโถ
The enemy is advancing.
นินจาดิครับเจริญล่ะ โอ้เอาไม่ได้
The enemy is advancing. The Legion have overrun a Hellborn F O B. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
มันมีนูเอาไม่ได้ จำเป็นต้องกวงไหมเนี่ยฮะ โคตรนูครับ
The enemy is advancing.
โอ้โหแพ้ว่านูนี่แหละเย้ย กดไม่ได้ดิ ซูมเลยซูมเลยสโลว์ไว้หน่อย โอ้โหโคตรเซ็ง
That avatar is too O P.
ครับ คนก็มา โอ้ยตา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 ย กูจะชนะวิธีไหนเนี่ยฮะ
A true Ursa warrior!
แม่งเอ้ยมันเก่งเลยไอ้สัตว์ หลังหลังหลังตัวปลอม
The enemy is advancing. The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ตี ป้อมครับตีป้อม เออเอาได้คืนอยู่เว้ย
Ursa has gone kinetic. The Legion barracks are liquidated.
เข้ามาตีป้อมอีกเร็วๆป้อมบนเนี่ย
The Legion barracks are liquidated.
ป้อมก่อนปล่อยมันเถอะ ทันไหมเนี่ย
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
นินจา นินจานินจาไปแล้วเร็วเร็วรีบกลับครับผม ทันปะวะ กำลังไปกำลังไป โอ้โห เรียบร้อย แม่งเอ้ยกูโดนดักตีไอ้สัตว์
เอ้า
อ้าวขวดขวดเข้าไปหรือคิดว่าโอ้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ
โคตรเซ็งเลยครับ ล่างก็มา กูว่าดันไม่สู้มันแน่เลยว่ะ นินจาแม่งให้แยกล่างอีกอ๋อ
เอาเขาจะไปสนใจป้อมเล็ก
สวยสวยสวย
ถอยไป
อ้าวขวดขวดเข้าไปหรือคิดว่าโอ้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ
The enemy is advancing.
เกาบ้านมึงแตกหมดแล้วเพื่อน
The Hellborn barracks are liquidated.
แม่งเอ้ยไม่กลับมาเดฟนะ ครับ
The Hellborn barracks are liquidated. The Hellborn barracks are liquidated.
โอ้กูเลยเชื่อมันเลย
Hellborn barracks are liquidated.
ตีไม่เข้าแล้ววูดแบกแม่งโคตรถึกอ่ะ เพื่อนแม่งว้ามาอีกอ่ะ ตายแพ้ครับเกมนี้
เลียนเปียดเลียนขายไม่เล่กลับมาแล้ว
เอ้าอีเหี้ยไปลงสกิลส้นตีนแล้วน่ะ
แม่งเอ้ย เดี๋ยวโดนเสกไก่อีก
โอ้โห
ตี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 สัตว์ตีแม่ง แม่งเอ้ย ยุ่งยากนะ มึง
The enemy is advancing.
ยุ่งยากนะมึง ป้อมแตกแล้วโอ้ เออตายสัตว์ ถึงไหมเนี่ย
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
แตกแล้ว
ระวัง
The enemy is advancing.
เฮ้ยบ้านบ้านบ้าน
ไม่ทันละ
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
อืม
จบแล้วเฮ้ยบ้านจบจบ
ได้ไปเดฟยังไงอ่ะ
Time and time again.
โอ้ เซ็งครับ
A valiant effort.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม